ไปดูโครงการในพระราชดำริโครงการหนึ่งนะคะ ซึ่งมั่นใจว่าคนไทยหลายคนรวมถึงชาวต่างชาติ ต่างก็รู้จักผลิตภัณฑ์จากโครงการหลวงที่ชื่อว่าดอยคำค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้ที่ผ่านมาก็มีการจำหน่ายอย่างกว้างขวางทั่วประเทศด้วย
ใช่ค่ะ คุณนลินทร์นะคะ ลงพื้นที่ไปที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ พาคุณผู้ชมไปรู้จักจุดเริ่มต้นของโครงการ จนทำให้ปัจจุบันนี้นะคะ โครงการนี้สามารถยกระดับคุณภาพของเกษตรกรได้ดีทีเดียว ติดตามกับคุณนลินทร์ค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่คือจุดเริ่มต้นของการพลิกฟื้นผืนดินเพื่อสร้างความยั่งยืน แต่ปรากฏว่าโจทย์นี้ไม่ง่ายเลยค่ะ เพราะว่าความยั่งยืนนั้นหมายถึงการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรตลอดอายุขัยของเขา สิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นค่ะคือพระมหากรุณาธิคุณที่ได้เข้ามาวางรากฐาน แล้วก็เติบใหญ่จนถึงทุกวันนี้ นั่นก็คือโรงงานหลวงนั่นเอง หน้าที่หลักของโรงงานหลวงคือการรับผลผลิตจากชาวบ้าน จากเกษตรกรเข้ามาแปรรูป แล้วก็นำไปสร้างรายได้ให้กับพวกเขาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลพื้นฐานของโรงงานหลวงกันก่อนค่ะ ข้อมูลพื้นฐานของโรงงานหลวงที่นี่นะคะ พื้นที่โดยรวมค่ะประมาณ ยี่สิบ ไร่ แบ่งพื้นที่ออกเป็น สาม ส่วนด้วยกันค่ะ คือพิพิธภัณฑ์ สำนักงาน แล้วก็อาคารผลิต จำนวนพนักงานทั้งหมดของที่นี่รวมแล้วก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน เป็นชาวบ้านแล้วก็เป็นเกษตรกรในพื้นที่ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า คนค่ะ โรงงานหลวงแห่งนี้นะคะ สินค้าหลักของเขาก็คือผลไม้อบแห้ง สามารถที่จะสร้างรายได้ต่อปีไม่น้อยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่นสตรอเบอรี่อบแห้ง ต่อปีนะคะมีรายได้ประมาณ ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ นี่คือรายได้ที่ได้รับจากโรงงานหลวง คราวนี้เราจะมาดูในตัวของโรงงานกันบ้าง ไปชมการเจาะลึกนะคะ ว่าโรงงานแห่งนี้สามารถที่จะสร้างรายได้อย่างยั่งยืน เปลี่ยนวิถีชีวิต ยกระดับวิถีชีวิตให้กับเกษตรกรได้มากน้อยแค่ไหน ติดตามจากรายงานพิเศษของทีมล่าความจริงค่ะโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่หนึ่งอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ถือเป็นกุญแจสำคัญอีกดอกที่ช่วยเปลี่ยนทุ่งฝิ่นและหนี้สินของชาวบ้านให้กลายเป็นไร่เศรษฐกิจ ด้วยพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่มีพระราชประสงค์จะพัฒนาความเป็นอยู่ของประสบนิกรในท้องถิ่นทุรกันดารให้กินดีอยู่ดี
จริงๆราคามันก็ คือคือมันจะมีสองเกรดนะคะ เกรด ตลาดสดนี่ก็ ก็ไปได้คือก็ได้ พอๆกับข้างนอกอยู่แล้วล่ะแต่ในเขาจะรับในปริมาณที่ เขากำหนดไว้ ก็คือมีโควต้ามีน้ำหนักของแต่ละวันเนาะ แต่ในเกรดของ เกรดโรงงานก็คือจะต่ำกว่าตลาดข้างนอกแต่ก็ยัง ยังรู้สึกว่าคือคือเขารับทุกเม็ดน่ะ ไปคือเราเอาไปเท่าไหร่เขาก็รับของเราหมด ยกเว้นไอ้ที่มันเป็นเสียๆเนาะคือเขาซื้อเราได้ทุกกิโลอะค่ะ ก็ก็ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ย ของดีเขาก็ซื้อของเราของของเกรดเขาละอย่างเกรดต่ำอย่างนิดนึงเขาก็ซื้อของเราเพราะฉะนั้นเราก็ ให้เขาหมดเลยนะคะให้ให้ให้โรงงานหลวงหมดเลย
เขาเป็นโรงงานของในหลวงด้วยป่ะฮะ
ค่ะเป็นโรงงานของนายหลวง ไว้ใจแล้วก็มีความศรัทธาอยู่แล้ว
ก็ช่วงที่ปลูกส้มมาก็คือเราไปขายข้างทางให้นักท่องเที่ยวเงี้ยแล้วคือไปรับสตรอเบอรี่ที่ เกษตรกรที่ปลูกในโครงการก่อนเงี้ยคือเราไปรับมาแล้วไปขายก็คือคล้ายๆราคามันดีก็เลยเอออยากลองเอามาปลูก ปลูกก็คือลองปลูกปีแรกมันก็โอเคคือได้ได้เงินได้คือเราเอาไปขายข้างนอกก็ส่วนหนึ่งคือส่งเข้าในโครงการหลวงส่วนหนึ่งเนี้ยมันก็ได้ได้ คล้ายๆได้รายได้ดี
ในอดีต พื้นที่บริเวณนี้เป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ที่มีปัญหาการตัดไม้ทำลายป่า และปลูกฝิ่นเป็นหลักของชาวไทยภูเขา ด้วยสายพระเนตรอันกว้างไกล จึงทรงมีพระราชดำริให้ส่งเสริมความรู้ในการเพาะปลูกผักและผลไม้ พร้อมกับพระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ ในการก่อตั้งโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่หนึ่งแห่งนี้ขึ้น เพื่อรับซื้อผลผลิตจากเกษตรกร และแปรรูปจำหน่าย ภายใต้เครื่องหมายการค้า ดอยคำ พื้นที่ ยี่สิบ ไร่ของโรงงานแห่งนี้ เป็นแหล่งรับซื้อผลิตภัณฑ์จากเกษตรกร ในพื้นที่อำเภอฝาง อำเภอเชียงดาว และอำเภอแม่อาย เพื่อมาเป็นวัตถุดิบในการแปรรูป อย่างรายการผลิตสตรอเบอรี่อบแห้ง สินค้าขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งของโรงงานแห่งนี้ เมื่อสตรอเบอรี่ที่รับซื้อถูกส่งมายังโรงงาน ก็จะถูกคัดแยกทำความสะอาด ก่อนนำไปแช่แข็งเพื่อรักษาคุณภาพ หลังจากนั้นจึงนำมาแช่กรดซีติก ซึ่งใช้โดยทั่วไปในอุตสาหกรรมอาหาร เพื่อทำให้ตัวสตรอเบอรี่มีสีสันขึ้นมา จากนั้นจึงนำไปแช่น้ำเชื่อมสองคืน และเข้าเครื่องอบอีกสองคืน ก่อนจะนำมาบรรจุเพื่อส่งจัดจำหน่ายต่อไป นอกจากผลิตภัณฑ์อบแห้งแล้ว ที่นี่ยังผลิตน้ำผลไม้บรรจุขวด น้ำผลไม้กระป๋อง แยมผลไม้ และน้ำดื่มอีกด้วย โดยมูลค่าสินค้าที่จัดจำหน่ายในแต่ละปีของโรงงานนั้น ถูกแปลกลับเป็นรายได้ของพนักงานรายวัน ซึ่งเป็นคนในพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ชีวิต รายได้ของเกษตรกรที่อยู่ในโครงการส่งเสริมเพื่อให้พวกเขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
คือโรงงานเนี่ยช่วยในชุมชนเนี่ยได้หลายส่วนในส่วนเรื่องสังคมและเศรษฐกิจนะฮะเป็นหลักในเรื่องสังคมก็เรื่องการลดยาเสพติดนะฮะเรื่องเศรษฐกิจก็คือเราโรงงานเราเนี่ยส่งเสริมการปลูกพืชแล้วก็รับซื้อผลผลิตลิ้นจี่อะไรพวกนี้ฮะที่ที่ ชาวบ้านเอามาขายให้เรานะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ทรงส่งเสริมให้ชาวบ้านให้โรงงานเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการรับซื้อนะครับเพื่อแปรรูปนะครับพระพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็ทรง พระราชทานโรงงานหลวง นะครับแห่งแรกให้ชาวบ้านและชุมชนในในแถวนี้นะฮะ
เพื่อ ค่ะก็เรา ได้เกิดมาบนผืนแผ่นดินไทยนี่เนาะเราก็รู้สึกดีใจอยู่แล้วแล้วพอเขามีโครงการดีๆเข้ามาเราก็ เราก็ยินดีแล้วก็ทำเต็มที่เพื่อในหลวงของเราค่ะ
ก็ขอ คำขอบคุณนี่ก็มันก็น้อยไปเจ้าสำหรับคำที่จะบอกเปิ้ลเจ้า หมูจะอู้กำใดมาเปรียบเทียบมันใหญ่หลวงเหลือเกินเจ้า ส่วนมากคนจะดูในหลวงว่าเป็นเหมือนพ่อ พ่อ แต่พ่อของของเจ้าเขานี่สำหรับในครอบครัวในในในบ้านเนี่ยแต่สำหรับพ่อหลวงคือพ่อทั้งแผ่นดินเจ้าเปิ้ลมี เปิ้ลต้องรับผิดชอบใหญ่หมอกใดเจ้า
นอกจากความกินดีอยู่ดี สิ่งที่ผู้คนที่นี่พึงระลึกถึงเสมอก็คือ พระมหากรุณาธิคุณของกษัตริย์นักพัฒนา ที่จะประทับอยู่ในใจของพสกนิกรที่อาศัยใต้ร่มพระบารมีตลอดไป ล่าความจริง พิกัดข่าวนาวยี่สิบหก รายงาน
จริงๆแล้วเรื่องการแก้ปัญหานะคะไม่จำเป็นต้องหยุดนิ่งเพื่อให้ปัญหานั้นคลี่คลายไปแต่นั่นหมายถึงการพัฒนาที่จะนำไปสู่ความยั่งยืนได้ในอนาคตนะคะเหมือนกับที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเป็นแบบอย่างให้กับชาวไทยได้เดินตามรอยค่ะ